อดัมฟาร์มสวัสดีค่ะ เสาร์วันจันทร์ที่ 26 มิถุนายน 66 นะคะ ให้ข้าวไก่ค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ อีแม่ให้ข้าวไก่จ้า ค่ะ มาให้ข้าวไก่นำกันจ้า อันนี้ล่าสุดนะคะ มีรอฟักอีกอยู่จ้า อันนี้ฟักล่าสุด แม่ขาวให้ลูกหกโตเนาะค่ะ เอ้า ปะตอปะแต ลูกไผ่มาปะตอปะแตค่ะพี่น้อง ลูกไผ่มาปะตอปะแต จะแย่งกัน แย่งกันลูก หลายว่าสัน แมวเดี๋ยวแม่เอาให้ <laughs> แมวก็หิวค่ะ เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก แมวก็หิวค่ะพี่น้อง ประมาณ 50 กว่าโตจ้ะ ว่าสิจับไปขายก็เป็นทรงลิโตนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง อะไร อะไร มาปะตอปะแตอะไรเนี่ย ลูกไผ่มาปะตอปะแตค่ะ ลูกไผ่ชื่อองุ่น ลูกไผ่ชื่อองุ่นออกลูกมาห้าโตค่ะ เดี๋ยวจะไปขอแบ่งเพิ่นอยู่ค่ะ ลูกไผ่เป็นหมาสองเจ้าเนาะค่ะ สิไปเอาโตหลังอานคือพ่อมาฝาก มาเลี้ยงอยู่อดัมฟาร์มค่ะ หลังอานสอง ได้หางกุดคือพ่อเพิ่น สองโต สิไปขอเพิ่นอยู่ค่ะ ลูกไผ่เป็นหมาสองเจ้าบ่ลูกบ่ หมาสองเจ้า โอ้ หมาสองเจ้ากินข้าวหลายเฮือน <laughs> ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็พอส่ำนี้กันนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ